นะครับที่อยู่กับเราที่นี่จากท่านผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อสักครู่นี้ และวาระก่อนที่เราจะร่วมแสดงความยินดีกับการเลี้ยงรับรองผมเชื่อมั่นว่าไม่มีใครที่จะปฏิเสธ ความผูกพันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีและคงทุกหัวใจเต็มไปด้วยบุคคลผู้นี้เพราะว่าทุกโครงการทุกฝ่ายงานท่านดูแลสนับสนุนครับและนี่คือพลังที่จะยืนหยัดบอกกับท่านว่าพัฒนาคนด้วยการศึกษานั้นท่านมีโครงการและแสดงความดีๆกับพวกเราอย่างไรในโครงการวันนี้ขออนุญาตได้รับเกียรติเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีท่านบุญชูจันทร์สุวรรณครับ พบกับเพื่อนครูนะครับซึ่งท่านเปรียบเสมือนว่าทุกคนอยู่ได้ด้วยการศึกษาครับและเป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลงานการพัฒนาคนด้วยวิสัยทัศน์ด้านการศึกษาอย่างดีเยี่ยมครับ
ขอบคุณท่านผอ.นะครับ เรียนท่านผอ.ชันชัย ทิพเนตร คณะกรรมการ ผู้บริหารท้องถิ่นและก็ คุณครูทุกท่านนะครับ ก็เสียดายนะฮะช่วงเช้า ไม่ได้มาร่วมงานนะครับ เพราะว่ามีภารกิจนะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับก็ยังมา ทันใน งานฉลองนะครับผมดูป้ายบนเวทีแล้วบอกว่าครูสอนดีศักดิ์ศรีที่ภาคภูมิใจ นะฮะ ก็ถือว่า น่าภาคภูมิใจจริงๆดูจากข้อมูลนะฮะครูในสุพรรณบุรีของเรา เกือบหมื่นท่าน คัดมาเหลือ219ท่าน นะครับ ก็ ไม่ยอดเยี่ยมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไง <laughs> ถือว่าคัดสรรกันมาอย่างดีนะครับเมื่อกี้คุยกับท่านผอ.ชันชัยบอกว่า ป้ายเราล้าสมัยไปหน่อย ไม่เหมือน วัดสัมปซิว กระดานชนวนยังเป็น iPad เลย <laughs> ของเราเป็นกระดานชนวนอยู่นะฮะ นะครับ ก็วันนี้นะครับผมในฐานะ องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ ที่ได้รับมอบหมายนะครับให้ทำภารกิจในเรื่องของการคัดสรร ครูสอนดีนะครับ โดยขบวนต่างๆก็จะผ่านมาจาก อบต.เทศบาลอะไรต่างๆนะครับ มาจบที่คณะกรรมการที่จังหวัดนะครับก็สรุป เหลือ219ท่านนะครับวันนี้เราก็มาแสดงความยินดีกันมาให้กำลังใจกันนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็มองเห็นผู้นำท้องถิ่นหลายๆท่านก็อยากจะฝากนะผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะครับ อยากจะให้เอารูปครูสอนดี แต่ละตำบลเราเนี่ย ขึ้นป้ายใหญ่ๆโชว์ให้สมเกียรติหน่อย นะฮะ โชว์ให้สมเกียรติหน่อยนะครับเราจะได้ประกาศว่านี่นะ ครูของตำบลเราเนี่ย ได้รับการยกย่องนะฮะ ได้รับการเชิดชู เป็นครูสอนดีเห็นแวบๆมาขำล้มอยู่ตรงนั้น <laughs> ฝากนะท่านนายกมาขำล้มนะแล้วมีหลายท่านไหมพวกเรามีหลายมากันหลายท่านไหม นะผมเชื่อว่า ผู้นำท้องถิ่นของเราก็เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับในเรื่องของครูเพราะพวกเราก็มีครูอยู่ในดวงใจอยู่แล้วนะครับ เราพร้อมที่จะส่งเสริมพร้อมที่จะเชิดชูนะครับผมว่าอาชีพครูเนี่ยนะฮะ เป็นอาชีพที่ภาคภูมิน่าภาคภูมิใจนะฮะ น่าภาคภูมิใจนะครับ มี ผม นะผมพูดเสมอนะครับในสังคมไทย เราเนี่ยนะครับ การกราบการไหว้เนี่ยในสังคมไทยเราถือว่า เป็นที่สุดนะฮะ ไหว้ได้กราบได้เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดผมเชื่อว่าในสังคมไทยเรามีไม่กี่ท่าน ยกตัวอย่างอย่างพระนะฮะ พ่อแม่ แล้วก็ครูเนี่ยนะครับที่เราสามารถทั้งไหว้ทั้งกราบได้อย่างไม่คะไม่เขิน เพราะนั้นถือว่าเป็น ตำแหน่งหรือเป็นอาชีพที่ คนไทยยกย่อง แล้วก็เชื่อว่าคุณครู มีความภาคภูมิใจใน อาชีพนี้ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับผมในฐานะศิษย์คนหนึ่งนะครับแล้วก็ยินดีนะครับในฐานะท้องถิ่นก็ยินดีจะร่วมกับครูนะครับยินดีที่จะร่วมกับโรงเรียนนะครับพัฒนา สอนลูกศิษย์ลูกหา ให้มีอนาคตที่ดีนะครับมีอนาคตที่ก้าวหน้านะครับผมเชื่อว่าอยู่ในจิตใจของคุณครูอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกเรานะครับก็ยินดีที่จะทนุบำรุง คุณครูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดูแลแต่ลูกศิษย์ครูไม่ดูเลยอะไรเงี้ยนะครับไม่ใช่นะครับก็ยินดีนะครับพวกเราก็ยินดีนะครับที่จะดูแลครูให้มีความสุขให้มีความอบอุ่นนะครับในฐานะผู้นำท้องถิ่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับผมนะครับก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับก็ ก็ยินดีสิ่งที่ท่านได้รับการเชิดชูในวันนี้นะครับแล้วก็ในฐานะลูกศิษย์ในฐานะผู้นำท้องถิ่นนะครับก็ยินดีสนับสนุนแล้วก็อยากจะให้กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับมีต่อไปนะครับคนดีต้องเชิดชูนะครับคนดีต้องเชิดชู เพราะฉะนั้นฝากท่านผู้นำท้องถิ่นหรือคุณครูนะครับ ได้รับใบประกาศไปแล้วนะครับ เอาไปติด ข้างฝาอย่างเดียวก็ไม่เกิดประโยชน์ต้องเอาไปเชิดชูด้วยนะท่านผู้นำท้องถิ่นพวกเราช่วยฝากด้วย เอาประกาศเลยตำบลนี้มีครูคนนี้คนนี้ ได้รับเกียรติได้รับเชิดชู นะให้เป็นครูสอนดีเนี่ยนะครับพวกเราช่วยกันนะครับช่วยกัน ถ้าไม่มีงบประมาณบอกผม <laughs> ไม่มีงบประมาณบอกผมนะครับ ผมเชิดชู ตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราท่านเข้าไปจะเห็นเลยนะฮะ เราจะขึ้นป้ายแต่ละป้ายเนี่ย ข้าราชการหรือลูกจ้างในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ทำความดีเราจะขึ้นป้ายเลยนะฮะเราจะขึ้นป้ายเลยว่าคนนี้คนนี้ทำความดี ให้กับองค์กรเรานะครับผม เรื่องเชิดชูคนดีเนี่ยสนับสนุนอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ ยินดีอีกครั้งนะครับแล้วก็ให้คุณครูทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีครับ